ที่พักเท้าของท่านให้อยู่ในสภาพเดิมด้วยนะคะ เอาลงไปด้วยเลยค่ะ หน้าด่านนั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนค่ะ ให้เตรียมตัวค่ะ รถยังเหลืออีกไฟแดงนึงเนี่ยรถไฟเนี่ย ใจเย็นๆค่ะ อีกไม่เกิน 3 นาทีถึง
รีบ ผู้โดยสารรีบ
ก่อนลุกจากเบาะนะคะ ปรับที่เอนเบาะของท่านนะคะ ให้ตั้งตรงนะคะ ผู้โดยสารทางด้านหน้าของท่านจะได้เข้าออกได้สะดวกนะคะ กระเป๋าสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวลงรถไปด้วยทุกท่านเลยนะคะ ไม่ทิ้งของไว้บนรถนะคะ
บอกแล้วลงเบิด
จากตรงนี้เลย เดี๋ยวเขาเดินเข้าไปเอง
ตอนเข้าไป
เราไปดันมันเข้าไป ดันเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราก็
ย่างลอยลอย
บอกผู้ใดมีกิ๊บดำบ่เข้าย่างข้ามเด้อ หาเขาเจ้าพาข้าม
ผู้โดยสารเชิญค่ะ
ไปโล่ง ผู้โดยสารลงได้
ใผมีกิ๊บดำนำเฮาบ่ ຫຼືມີເຮົາຄົນດຽວ?
ฝนก็ตกนะ ฝนตกในเช้า
ให้ไวเลยค่ะ ฝนมันตกค่ะ
ฝนมันตก ฝนมันตก ฝนตกทั้งคืน ตกทั้งวัน ตกทั้งคืน ເຮົາຕ້ອງມາຖ່າຍຢູ່ນີ້ບໍ່? ບັນຍາກາດຢູ່ລະຫວ່າງມິດຕະພາບໄທລາວ.
หนาวนะตอนเช้าหนาวหนาวทุกคนเลย แรงงานกำลังพากันย่างมา ไปสิ
แต่ถ้าเป็นไปต้องทีเล่า
ขึ้นเทิงก็ได้
อันนี้ช่องเลยนี่
น้องทูนสาวลาว
น้องอะไรยังก็
น้องทูนสาวลาว
น้องคุณสาวลาว
น้องทูน น้องทูน
น้องทูน
แม่น <laughs> ฝากติดตามด้วยเด้อ ป้าประมาณ 400 กว่าคนนะทุกคน นี่ยังหลั่งไหลมาอยู่พุ้น
ไลฟ์บ่ได้จะซื้อกล้องที่จะถ่ายอยู่นะ
8,000
8,000
แม่น
เอาพิมพ์ อันนี้ YouTube เลยนี่
YouTube ค่ะ โอ้ ก็บ่ขึ้น
นี่ตัวค้นหา เออ
นี่
มีเท่าไหร่คนติดตาม โอ้ หลายๆ อยู่ตัวนี้ ได้โลแล้ววะ
หลาย ยังบ่ได้โล
กำลังสิถามว่าโลยัง
3,000 กว่าคน น่าสิได้แล้วโลเนี่ย
นี่
บ่ แสน แสน
เห็น
ฮอดแสนถึงจะได้โล
อ๋อ
เขาประกาศบอกมีคนลืม
เราไม่ได้ถ่ายอันนี้ยัง น่าจะตอนเข้าห้องน้ำบ่
สิอยู่ในรถนี่แหละมั้ง
อ้าว เพิ่นเปิดฝนกะตก
เนอะ ขอเข้าช่องเพิ่น
คือ
ใช่ล่ะ เดี๋ยวข่อยสิเอาให้เบิ่ง นี่เด้อชื่อข่อย เวลาข่อยคอมเมนต์ทาง YouTube BO เนี่ย
โดย
B
ตั้งช่องคือกันบ่
บ่ นี่ชื่อของ YouTube
อ๋อ เรียกว่าสิเฮ็ดคลิปลงคือกัน
ที่ช่องเพิ่น ได้ 3,000 กว่าคน
ได้ผู้ติดตามใหม่นะทุกคน
ฝากเลยเด้อ
มาจากฝั่งใด
โอ้ยเว้าหยอกสะหวันนะเขต
สะหวันนะเขตคือกันอ๋อ
เออสะหวันนะเขตนะมองคกไอ้ไงอะ
<laughs> โอ้โห หนองคายฝนตก สวัสดีพี่ๆตอนเช้านะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ ด่านนะคะพี่ๆ ด่านฝั่งไทยนะคะ
เราซื้อของมาหมดหรือยัง เราซื้อของมาหมดหรือยังต้องซื้ออะไรที่ตลาดอีกไหมล่ะ
เวลาประมาณตีห้า ตีห้านิดๆนะคะ
ข้าว ใส่น้ำมันไว้ข้าวไข่เยอะแล้ว จ้าสิกูรู้จ้าสิ
โชเฟอร์กำลังจะไปส่งเราที่ด่านกัน รอต่อไปนะ รอต่อไปจนกว่าเขาจะเปิดเส้นทาง เขาเปิดประมาณ6 โมงนะทุกคน
ที่จะมันงามเป็นพิเศษ คนมากันแลนแล้วนะ โอ้ยก็เปียกด้วย
ไปเที่ยวเหรอวะไอ้ ฮะ ครับไปเที่ยว เราจะได้ไปกินเบียร์เหล้ากันอยู่
ชื่อว่าฟาง เขาให้ชื่ออยู่ป่าวะ
ซื้อ
ชื่ออยู่ไส
หน้าด่านดิ
มีบริขายอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย
แน่นอนหน้าด่านมีขายเลยเนาะเขาเอิ้นว่าของฝาก
อ๋อ
มี
ใครยึดอ่ะ พอได้ซื้อ
พอได้เสียเงิน
แม่น ไปฮอดเลยก็ต้องได้กินเบียร์ลาวเนาะ
กินเบียร์เหล้าก่อนซื้อเหล้าขาวกับกรุงเทพ
พากันมาอยู่ฝั่งลาวแล้วเด้อทุกคน
เอากระดาษทิชชู่เปียกบ่เอ้ย เช็ดหน้า
ใช้การย่างอะนะทุกคน ย่างไป ฝั่ง
ปลาในพวก
อีกฝั่งหนึ่งนะ
เที่ยวเลย ไปทำการนอนกัน
นี่คือด่านหนองคาย ครั้งแรกในชีวิต <laughs> แล้วก็สิประมาณนั้น มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ได้ปีบ่เคยมานะ ได้มาย้อนมาเฮ็ดบัตร MOU งามเนาะ งามบ่พี่วะงามได้
บ่ได้ไป เขาพาเที่ยวแค่เวียงจันทน์นี่ ยังว่าผิดหวังอยู่นี่ ทั้งผิดหวังทั้งเสียดายเงินเลยนี่ ก็เพิ่นโปรโมทว่าพาไปวังเวียงข้อยก็เลยเลือก
เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวจะไปจ้ำบัตรก่อน ไปสแตมป์บัตรก่อนนะคะ นั่งท่าเขามาแจกบัตรให้ เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะ มากันสองคน เดี๋ยวรอต่อไปนะ ดูเขาจะแจกบัตรจักโมงทุกคน